ในสุภวราดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประกอบกับเป็นโอกาสที่ครบรอบ ยี่สิบ ปีของการสถาปนาศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกระผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่บุคลากรของศูนย์หัวใจสิริกิติ์เคารพบูชา อาทิเช่น เจ้าพ่อมอดินแดง พระธาตุขามแก่น ตลอดจนบารมีของ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางพระบรมราชินีนาถ จงอำนวยอวยพรให้บุคลากรของศูนย์หัวใจสิริกิติ์ตลอดจนครอบครัว ญาติสนิทมิตรสหาย จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และตลอดไป และขอให้ยึดถือนโยบายเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาใช้เป็นแนวทางในการดำรงชีวิตต่อไปด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บุคลากรศูนย์ใจสิริกิติ์ทุกท่านครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ผม ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงช่วยดลบันดาลให้ บุคลากรทุกท่านของศูนย์สิริกิติ์นะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีความก้าวหน้าในอาชีพ แล้วก็ คิดสิ่งใดขอสมปรารถนาทุกประการนะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา มีเรื่องน่ายินดีของพวกเราชาวศูนย์ใจหลายเรื่องด้วยกันนะครับ ที่สำคัญสำคัญก็คือเราได้รับ การ รับรองคุณภาพนะครับ ขั้นที่สอง โดยอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยเราน่าจะผ่านนะ โดยไม่น่ามีปัญหาอะไร อีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องน่ายินดีก็คือเราได้รับคัดเลือกให้เป็นเครือข่ายศูนย์หัวใจระดับดีเด่น แล้วก็แถมด้วยการติดดาวด้วยนะครับ ของสปสช.ระดับชาตินะครับ สิ่งนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับพวกเราในปีนี้นะครับ ในปีหน้าเราคงมีภารกิจที่สำคัญที่ต้องผ่านการประเมินคุณภาพขั้นที่สามให้ได้นะครับ ซึ่งผมใคร่ขอกราบขอบคุณ บุคลากรทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันอย่างเต็มที่ในปีที่ผ่านมานะครับ และหวังว่าพวกเราคงจะร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ทำให้ศูนย์ของเรามีการพัฒนา ที่ดีๆยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
พวกเรางานประจำวัน
พวกเรา
ครับ
ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ
ขอให้ทุกคนสมความปรารถนาทุกอย่างนะคะ
ค่ะร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ
Happy happy ครับ
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ
เฮงเฮงร่ำรวยร่ำรวยครับ
Happy
Happy New Year.
ก็สวัสดีปีใหม่บุคลากรศูนย์หัวใจสิริกิติ์ทุกท่านนะครับ ก็ปีใหม่นี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับปฏิบัติงานด้วยความสุขแล้วก็มีความสุขกับชีวิตนะครับแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของศูนย์หัวใจเรานะครับเพื่อพัฒนาศูนย์หัวใจเราให้เป็นระดับหนึ่งให้ได้ นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับสวัสดีครับ
ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงสวัสดีปีใหม่ปีห้าหกครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับสวัสดีบุคลากรศูนย์หัวใจสิริกิติ์ทุกท่านนะครับ ก็ในปีนี้หลังจากที่เราผ่านพ้นวันสิ้นโลกมาแล้วนะครับก็ พวกเราคงจะมีความสุขมากขึ้นในปีนี้นะครับก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดดลบันดาลให้บุคลากรศูนย์หัวใจสิริกิติ์ทุกท่านรวมทั้งครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จะถึงนี้นะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะจากงานวิจัยและบริการวิชาการนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสดชื่นสมหวังร่ำรวยเงินทองโชคดีตลอดปีตลอดไปค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยรักจากใจหัวหน้าฝ่ายพยาบาลถึงบุคลากรศูนย์หัวใจทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชาวศูนย์หัวใจสิริกิติ์ทุกท่านในวาระดีถีขึ้นปีใหม่สองห้าห้าหกนี้นะคะงานคลังศูนย์หัวใจสิริกิติ์ทุกคนขออวยพรให้ชาวศูนย์หัวใจสิริกิติ์ทุกท่านจงมีความสุข และร่ำรวยร่ำรวยนะคะ Happy New Year เย้
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับแล้วก็ขอให้ครอบครัวนะครับตัวท่านเองนั้นจงประสบแต่ความสุขนะครับความเจริญสมปรารถนาดังที่ตั้งใจทุกประการ ปีใหม่ปีใหม่นี้ครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกๆคน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะร่ำๆรวยๆขอให้หน้าที่การงาน ได้สองขั้นสองขั้นทุกๆคนนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับก็ผมหมอชัยสิทธิ์นะครับ ก็ ในเนื่องโอกาส ขึ้นปีใหม่ปีนี้นะฮะปีห้าหกนะครับก็ขอให้พวกเราชาวศูนย์หัวใจสิริกิติ์นะครับซึ่งผ่าน เอช เอ ขั้นสองนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับใครยังไม่มีคู่ก็ขอให้มีคู่นะครับก็ขอให้มีความสุขช่วงปีใหม่นี้ครับ
ครับในนามของสำนักงานผู้อำนวยการศูนย์หัวใจสิริกิติ์ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้จงดลบันดาลให้กับบุคลากรและครอบครัว ของทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนาคิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองครับสวัสดีปีใหม่สองห้าห้าหกครับ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ส
วัสดีปีใหม่ค่ะ
ในนามของหอผู้ป่วยพิเศษ แปด บี นะคะขอสวัสดีปีใหม่ชาวศูนย์หัวใจสิริกิติ์ทุกท่านนะคะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะแล้วก็ขอให้ได้สองขั้นทุกปีเฮงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ จากธุรการฝ่ายการพยาบาลนะคะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ธุรการฝ่ายการพยาบาลทุกคนก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครองทุกท่านแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้ดั่งใจ
ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะปีเก่าผ่านไปแล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆมีสิ่งดีๆค่ะ
เงินเดือนปีหน้าขึ้นด้วยนะคะ
อันนี้บงค่ะอ่าติ๋วค่ะ
ก็ปีใหม่ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะรวยๆทุกคนค่ะ
ร่ำรวยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะจากฝ่ายการพยาบาลค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะเนื่องในวาระปีใหม่ปีนี้นะคะงานวิทยาศาสตร์ฟื้นฟูนะคะก็ขอให้บุคลากรทุกท่านมีความ
มีความสุขสดชื่น
สมหวังค่ะ
มีพลังในการทำงานตลอดไปนะคะ
ค่ะจากใจงานวิทยาศาสตร์ฟื้นฟูค่ะ สวัสดีบ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ค่ะปีใหม่ปี สองห้าห้าหก นี้นะคะก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะคะในนามของบอร์ด เก้า บี ค่ะขอให้ happy happy ทั้งปีนะคะแล้วก็ตลอดไปถูกหวยร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะคะ Happy New Year
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ปีใหม่นี้ของานห้องผ่าตัดขอให้ทุกคนมีความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา
รวยๆเฮงๆค่ะ
มีความสุขมากๆนะคะ
ปีใหม่ค่ะ
ครับสวัสดีครับในนามหน่วยประกันสุขภาพนะครับเนื่องในวาระขึ้นปีใหม่นะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับก็ขออวยพรให้ท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับแล้วก็บุคลากรในศูนย์หัวใจสิริกิติ์ทุกทุกคนนะครับมีความสุขนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ แล้วก็สิ่งใดที่ล่วงเกินหรือผิดพลั้งกันมานะครับก็ขอให้อภัยกันนะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ในนามของ ไอ ซี ยู นะคะขออวยพรให้ทุกท่าน
มีความสุขมากๆ
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สมาชิกเวชระเบียนก็ขอสวัสดีปีใหม่บุคลากรทุกท่านนะคะปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง
ค่ะมีความสุขมากๆนะคะ
ร่ำรวยเงินทองค่ะ
ได้เงินเดือนขึ้นทุกคนนะคะ
เย้
สวัสดีปีใหม่ครับ ในฐานะงานบริการรักษาความปลอดภัยนะครับ ปี สองห้าห้าหก นี้ ขออวยพรปีใหม่ให้กับบุคลากรของศูนย์หัวใจสิริกิติ์จงมีแต่ความสุขตลอดปีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราชาวพัสดุนะคะ วันนี้รู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้มามีโอกาสมาอวยพรบุคลากรในศูนย์หัวใจ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จะมาถึงนี้ก็ขอให้บุคลากรศูนย์หัวใจทุกท่านนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมา ทุกๆท่านนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
งานวิจัยฟื้นฟูหัวใจนะคะก็ขอให้บุคลากรทุกท่านนะคะ
มีความสุขสมหวัง
สดชื่น
มันมันมันใช่สคริปต์ไหม
สามสอง
สวัสดีค่ะ เอาไมค์ก็คือบอกน้ำเยีย
<laughs>
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะเอ้ย กู
ปีตลอดไปเสร็จแล้วก็สวัสดีปีใหม่ค่ะอย่างนี้เลย
ค่ะสามสี่แล้วก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่
ไม่ก็พอพี่รุนพูดจบก็รู้เลยว่ามันจะได้ไม่ต้องมีสามสี่
ได้ได้
เออปีใหม่เลย